คำว่าทานกับจาคะค่ะ มันเหมือนกันแล้วมีผลที่ได้รับจะเหมือนกันหรือต่างกันคะ
อนุโมทนาวันนี้ศิษยานุศิษย์จากพยัคฆภูมิพิสัย สารคาม คามะก็คือเมือง สาระก็คือสาระประโยชน์ เมืองที่มีสาระ แล้วก็มีมหาด้วยใช่ไหม เมืองที่มีสาระอันยิ่งใหญ่ ถ้าเปรียบเสมือนครั้งพุทธกาลก็เมืองตักกศิลา ใครๆก็ต้องไปเรียนที่เมืองนั้น ถ้าจบที่เมืองนั้นก็คือสุดยอด ดังนั้น มียอดปัญญามาไต่ถามครูบาอาจารย์ว่า ระหว่างทานกับจาคะแตกต่างกันอย่างไร และมีผลอย่างไร ทานคือการให้การช่วยเหลือเกื้อกูล การให้สิ่งของแก่กันเพื่อให้เขามีความสุขคือการส่งต่อเป็นเบื้องต้น จาคะจะเป็นเบื้องสูงขึ้นไป หลายคนหลายท่านอาจจะให้ทานได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ได้ แต่จาคะไม่ได้ ทานเป็นเรื่องของวัตถุที่จะต้องหยิบยื่นให้ช่วยเหลือ แต่จาคะเป็นเรื่องของกำลังใจที่ประกอบกับทานนั้น ดังนั้นมีผลแตกต่างกันมาก ทานคือเบื้องต้นคือการให้วัตถุสิ่งของทุกท่านให้ได้ก็ให้มามากแล้ว แต่ถ้าจิตใจของเรานี่ไม่จาคะไม่เสียสละ มันก็จะไม่เกิดเป็นบารมีขึ้นมา คือใจไม่ละความตระหนี่ จาคะก็จะไม่เกิด ให้ได้นะทานได้นะ แต่เขายังโลภอยู่เห็นไหม ที่เราพูดกันนะ ไปให้ทานอยู่บ่อยๆ ให้ทานตั้งหลายปีทำไมโลภจัง เบื้องหลังของทานเอามามากกว่าอีก เพราะใจไม่มีจาคะ ดังนั้นจาคะบารมีจะสูงกว่าทาน ทานคือเบื้องต้นคือการเสียสละ ทานนี้มีบุญเป็นผล ทานเพื่อเอาบุญเพื่อให้ได้บุญ แต่จาคะจะเป็นกุศล กุศลคือความฉลาดทางจิต EQ MQ กุศลคือความฉลาดทางจิต รู้ว่า ให้ไปแล้วไม่ต้องยึดมั่น อานิสงส์จะไม่เกิดมาก คือทานมีผล ผลบุญเกิดแน่นอน แล้วแต่ผู้รับ แล้วแต่วัตถุให้ แล้วแต่กำลังใจใช่ไหม ผู้รับมีศีลมาก มีศีลน้อย 14 อย่าง ถึงสังฆทานนะ อันนี้คือผลจากการให้ทานเป็นบุญ แต่อานิสงส์เนี่ย เป็นเรื่องของจาคะบารมี จิตที่มีความฉลาดจะไม่ยึดในทาน จะให้ทานนั้นเป็นเครื่องปรุงแต่ง ให้ความโลภนั้นเบาบางจางคายไป ให้ความตระหนี่หายไป ดังนั้น เมื่อให้ทานแล้วจงมีจาคะประกอบในทานนั้นด้วย เสียสละออกจากหัวใจอย่างแท้จริง พระคุณเจ้าใช้คำว่า เด็ดดวงใจให้ทาน ให้ทานแบบเด็ดหัวใจให้ทาน คือเด็ดไปแล้วไง ให้ใจไปแล้วนะ ไม่มีใจที่จะไปดึงคืนมา เหนี่ยวรั้งคืนมา ไม่คาดหวังไม่หวังผล ว่าเขาจะให้เราคืนว่าเขาจะมาช่วยเหลือหรือทานนี้จะให้ผลเราเมื่อไหร่ มันว่างมันโล่งไปแล้ว ชัดเจนนะ ทานเบื้องต้น มีบุญเป็นผล จาคะบารมี มีการเสียสละ มีใจที่ว่างที่วางที่ปล่อย ไม่ยึดถือ จะเบาขึ้นเหมือนลูกโป่งสวรรค์เนี่ย ลอยขึ้นข้างบน ดังนั้นเมื่อให้ทานแล้วจงมีจาคะประกอบกับทานนั้นด้วย เราก็จะได้ทั้งบุญและทั้งกุศล ก็จะได้ทั้งผลมาก อานิสงส์มาก อนุโมทนา
สา